สวัสดีครับ วันนี้ผมมีไก่สาวแบบเกรด VIP เลยนะครับ มาแนะนำนะครับ ชุดนี้เกิดจากพ่อแม่หลักของผมเองนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ VIP แบบ คือรูปร่างหน้าตาโครงสร้างนี่คือแบบ สวยมากๆอะครับ เกรดแม่พันธุ์เลยนะครับ พ่อพันธุ์เนี่ยพ่อของชุดนี้ก็คือลูกของมหานครนะครับของ ซุ้มอลาดินนะครับ ส่วนแม่เนี่ยจะเป็นหลานโยคีรีนะครับของท่านสสเซมนะครับโกเซมฟาร์มนะครับนี่ครับสวยมาก นี่ครับ คือใครที่ชอบไก่เบอร์แข้งนะครับเบอร์แข้งเป็นไก่แข้งหน้าโยนโยนแล้วก็มีลำหักลำชักเนี่ยผมแนะนำเลยครับแนะนำชุดนี้เลย คือถ้าเกิดไม่ได้ชุดนี้ก็คือพลาดเลยนะครับ ไก่สาวผมมีมาไม่บ่อยนะครับ นานๆจะมีมานะ ไก่สาวนะ นี่ครับ ไก่วันที่ 27 นี้อายุจะเข้า 6 เดือนนะครับ ตัวสีน้ำตาลแดงเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 2 กิโลนะครับ 2 <laughs> กิโลนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 2 กิโลนะครับ ส่วนตัวดำที่อยู่ ใกล้ๆผมเนี่ย ตัวเนี้ยหงอนชี้ๆหน่อยเนี่ย ตัวนี้ก็ 2 กิโลนะครับ แล้วส่วนตัวดำกลางเนี่ย ตัวนั้นอะ โล9นะครับ ตัวนั้นโล9นี่ครับ ชุดนี้ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีตำหนิคือแบบสวยมาก สวยจริงๆครับ ตัวเนี้ยตัวที่อยู่ขวามือสุดเนี่ย ตัวเนี้ย มีเดือยด้วยนะครับ เนี่ยเดือยขึ้นแล้วเนี่ย ตัวเมียนะครับ เนี่ย นี่ครับ หน้าดำๆสวยๆหงอนชี้ๆนี่ครับ นี่ครับ มหานครบวกโกเซมฟาร์มนะครับ คือคู่เกิดของแม่ชุดเนี้ย เป็นไก่ที่ตีหูแบบตีหักตีดิ้นดีดีมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบไก่แข้งลึก มีลำหักลำโค่นเนี่ย แนะนำเลยครับ แนะนำเลยนี่ครับ ชุดนี้ครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ ใครที่รอไก่สาวนะ นี่ครับ สวยครับ นางแบบชัดๆครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตัวละ15ใบแดงนะครับ นี่ครับ15ใบแดงนะครับ ยังไม่รวม ค่าเดินทางนะ นี่ครับ นี่ครับผมจะแบ่งให้แค่2ตัวเท่านั้นนะ ผมจะเก็บไว้ตัวหนึ่งนะ แต่ผมให้ทุกท่านเลือกก่อนเลยนี่ครับ แล้วเหลือตัวไหนเดี๋ยวผมเก็บไว้ทำสายครับ นี่ครับ ให้เลือกก่อนเลยครับ นี่ครับผม